สวัสดีค่ะกล้องมันเอียงปะกล้องมันเอียงนิดนึงปะนะคะก็ดีใจดีใจนะคะวันนี้ flash sale มาส่งนะคะก็น้ำหนึ่งก็จะมารีวิวมา test ตัวนี้นะคะน้ำหนึ่งได้มาแล้วดีใจมากนี่คือมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้มัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ ตามหาอยู่นานมากนะคะเป็นมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปลูกในประเทศไทยนะคะตัวนี้ก็เอามาเสริมทัพนอกจากตัวดีท็อกที่หนึ่งมีแล้วน้ำหนึ่งก็กำลังอันนี้ก็คือตัว test นะคะเดี๋ยวจะมีแบ่งเป็นแพ็คเป็นอ่าแพ็กเกจซองประมาณนี้นะคะขายคู่กันมา test มา test ดูว่ามัทฉะที่ปลูกในประเทศไทยนะคะแล้วก็ จะดีหรือว่าหอมหรือว่าคุณภาพหรือว่าความอร่อยหรือคุณภาพต่างๆมันจะได้เท่ากับต่างประเทศอันนี้เป็นมัทฉะที่ปลูก ในจังหวัดเชียงรายนะคะปลูกที่บนดอยจังหวัดเชียงรายนะคะน้ำหนึ่งก็ไปดิวมานะอันนี้เขาส่งมาให้ test นะคะสวัสดีค่ะอันนี้ก็ทางทาง กลุ่มเกษตรกรแม่บ้านนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะเขาทำเกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกชามัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกสมุนไพรหลายตัวเลยนะคะน้ำหนึ่งก็ไปดิวมาแล้วก็เขาก็เลยส่งตัวนี้นะอันนี้เป็นมัทฉะ ที่ หอมหอมมากนะคะเดี๋ยวให้ดูคือเดี๋ยวน้ำหนึ่งเอาน้ำหนึ่งอ่ะเอามัทฉะตัวนี้มาเสริมทับนอกจากที่น้ำหนึ่งจะทำตัวดีท็อกสลายพุงแล้วใช่ไหมคะที่ดื่มตอนกลางคืนช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดสัดส่วนขับน้ำลดอาการบวมต่างๆนะคะน้ำหนึ่งก็เห็นว่าในระหว่างวันเราน่าจะมี item อีกสักตัวหนึ่งที่ช่วยนะคะในการเผาผลาญไขมันช่วยในการดูแลรูปร่างแล้วหนึ่งอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะน้ำหนึ่งก็เลย รอน้ำหนึ่งไปศึกษาหลายอย่างแล้วน้ำหนึ่งจะทำเป็นชาพวกชาไม่อยากข้าวนั่นนี่น้ำหนึ่งก็เลยไม่ทำน้ำหนึ่งก็เลยว่างั้นเพียวๆเลยเป็นมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมัทฉะชาเขียวมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะมีสารแอนโท antioxidant ค่อนข้างสูงแล้วก็มีกรดอะซิติกหลายตัวที่ช่วยในการลดความ ลดความอยากของหวานแล้วก็ช่วยในการทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือแกะสดๆใหม่ๆนะคะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเพิ่งได้มาจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดเชียงรายนะคะเป็นกลุ่มกลุ่มโออ่าโอท็อปนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ ว้าวอันนี้น้ำหนึ่งก็ถามแล้วนี่มัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้มัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะคะอันนี้น้ำหนึ่งก็ อันนี้คือตัว test นะคะแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักช่วงวันอังคารวันพุธนะคะน้ำหนึ่งก็จะสั่งผลิตแบบที่เป็นแพ็คแบบนี้แหละขายคู่กันนะคะตอนนี้ ชาไอชาดีท็อกยังไม่มาถึงเลยนะคะชาดีท็อกยังไม่มาถึงจากโรงงานเลยก็เลยยังไม่ทันได้แพ็คนะคะตัวนี้ก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเก็บก่อนเนาะเก็บก่อนเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะลองให้ดูทำไมน้ำหนึ่งถึงได้เอาตัวชาเขียวมัทฉะนี่นี่ให้ดูเนื้อ นี่นะคะเดี๋ยวมัทฉะตัวนี้น้ำหนึ่ง นะคะการันตีว่าไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลเป็นชาเขียวมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้เป็นชาเขียวมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดเกรดก็คือเกรดแบบว่าคล้ายๆญี่ปุ่นเลยน้ำหนึ่งแบบว่าเนี่ย test ดูแล้วก็เลยลองสั่งตัว test ตัวที่เราจะทำขึ้นแบรนด์มานะคะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะอันนี้นะคะนี่ให้ดูเนื้อนะคะนี่คือชาเขียวมัทฉะนะคะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่นะคะนี่ให้ดู ตัวนี้แหละ ชาเขียวมัทฉะมันดียังไงทำไมถึงน้ำหนึ่งถึงเอาชาเขียวมัทฉะมาเสริมทับนะคะคือ ถ้าเราต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักดูแลสุขภาพนะคะชาเขียวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักดูแลสุขภาพได้เพราะว่าชาเขียวเนี่ยเขามี สารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการ ดึงเอามันมาเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นนะคะในการมันก็จะเหมือนกับการที่เราดูแลสุขภาพไปด้วยแล้วชาเขียวเนี่ยมีส่วนในการช่วยคอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะคะแล้วก็ช่วยลดความอยากของหวานนะคะสำหรับมัทฉะตัวนี้ที่หนึ่งสั่งผลิตเนี่ยสามารถที่จะชงกับน้ำเย็นน้ำธรรมดาได้เลยนะคะมัทฉะตัวเนี้ย ชงกับน้ำเย็นและน้ำธรรมดาได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไปชงกับน้ำร้อนนะคะถ้าถ้าไม่สะดวกก็คือชงน้ำเย็นได้เลยนะคะอันนี้หรือใครจะชงกับน้ำร้อนก็นี่นะคะ ระหว่างวันค่ะน้ำหนึ่งคือเคล็ดลับของน้ำหนึ่งคือการใช้ธรรมชาติบำบัดจริงๆนะอันนี้นี่นะคะ เลยนี่นะคะแบบนี้แค่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะ ประมาณวันพุธนะคะวันอังคารวันพุธเราก็จะได้เห็นตัวแพคเกจจิ้งโอ้นี่ดูชาเขียวเข้มข้นไหม นี่นะคะนี่แหละนะคะดื่มอย่างนี้แหละระหว่างวันนะคะระหว่างวันดื่มแบบนี้นะคะอาจจะเติมน้ำผึ้งก็ได้หรือเติมหญ้าหวานก็ได้หรือเติมน้ำมะนาวลงไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาเขียวนะคะตัวนี้สาร antioxidant ชาเขียวเนี่ยเขามีสารชาเขียวต้องเป็นชาเขียวมัทฉะนะชาเขียวมัทฉะนี่นะคะมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดื่มชาเขียวนะคะจะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพอันนี้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้บอกได้เลยว่าช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้นะคะเพราะว่าในตัวของชาเขียวมัทฉะเขาจะมีสาร antioxidant แล้วก็ สารคาเทซีนแล้วก็มีสารสำคัญหลายตัวนะคะที่ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะดึงเอา ไขมันเนี่ยเป็นมาเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นนะคะช่วย เราเผาผลาญเผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็มีคาเฟอีนอ่อนๆทำให้เราไม่ต้องกินกาแฟนะคะตัวนี้ช่วยได้นะนี่นะคะเห็นไหมเข้มข้นไหมนี่คือชาเขียวที่หนึ่งกำลังจะเอามา test นะคะแล้วก็แพ็คบรรจุนะคะแพ็คบรรจุใส่ถุงเอ้ยใส่ซองคู่กับตัวชาตัวนี้แหละ กลางคืนกลางวันนะคะกลางวันน้ำหนึ่งอ่ะอันนี้คือเคล็ดลับของน้ำหนึ่งไงน้ำหนึ่ง เห็นผลว่าทานโดยใช้ธรรมชาติบำบัดนี่แหละทำให้น้ำหนักเราลดลงสุขภาพเราดีขึ้นสัดส่วนเราดีขึ้นนะคะตอนกลางวันน้ำหนึ่งก็ดื่มชาเขียวนะคะแทนน้ำนะคะอันนี้จะชงเข้มน้ำหนึ่ง ขมหน่อยเข้มๆหน่อยก็ได้ชงเข้มแล้วกลางคืนเราก็ ชงชาดีท็อกสลายพุงนะคะตัวนี้เป็นตัว test อยู่นะคะเดี๋ยวน่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์หน้านะคะน้ำหนึ่งก็จะได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วนะคะ ชาเขียวตอนนี้ก็ น้ำหนึ่งยังยังกำลังคิดอยู่ว่าจะแพ็คเป็นแบบเป็นแบบเอ่อซองขนาดประมาณ สามสิบกรัมนะคะสามสิบกรัมเนี่ยเราสามารถที่จะ พก สามสิบกรัมเป็นเป็นน้ำหนึ่งจะใส่ซองฟอยล์แบบนี้แหละนะคะแบ่งมาจุถ้าแบบนี้มันพกพายากเนาะแบบนี้ตอนแรกน้ำหนึ่งก็จะขายเป็นแบบยกกิโลเลยแต่มันแพ็คพกพายากงั้นเรา ทำเป็นซองซองค้าแบบนี้แหละขายคู่กับตัวชาลดพุงนะคะคู่กันนะคะบอกได้เลยนะ สอง item นี้นะคะใครก็ตามที่บวมน้ำอยู่นะคะใครก็ตามที่กำลังขึ้นอืดใครก็ตามที่กำลังพุงป่องพุงโลนะคะแล้วก็ต้องการที่จะดูแลสัดส่วนดูแลรูปร่างโดยใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งมีทางเลือกให้แล้วนะคะกลางวันเราก็ดื่มชาเขียวดื่มชาเขียวเนี่ยเหมือนเราดื่มน้ำอะชา ได้มากขึ้นดื่มดื่มน้ำผสมชาเขียวเนี่ยเหมือนกับการดื่มน้ำในระหว่างวันสัก สองจุดห้า ลิตรร่างกายเราจะเผาผลาญได้ดีขึ้นลดความอยากของหวานในในระหว่างวันนะคะแล้วก็ช่วยละ เราได้รับรวมถึงช่วยละเขาเรียกว่าอะไรนะขับ ช่วยเผาผลาญพลังงานนะคะดื่มชา คาเฟอีนในชาเขียว แล้วก็สารสกัดในสารธรรมชาติในชาเขียวจะทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นทนขึ้นนะคะแล้วเพราะแล้วก็ช่วยทำให้ burn ได้ดีขึ้นนะคะชาเขียวนี่คือตัว burn ไขมันได้ดีมากๆนะกลางคืนก็ดื่มตัวนี้นะคะชาสลายพุงนะคะน้ำหนึ่งใช้สูตรนี้แหละนะคะน้ำหนึ่งใช้สูตรนี้มาหนึ่งเดือนนะคะดูจากรูปร่างนี่ก็น่าจะรู้เลยนะว่าผอมลงผอมลงไม่ใช่ซูบลงนะคะไม่ใช่มวลกล้ามเนื้อที่หายไป ไขมันที่ถูกเผาผลาญเป็นพลังงานแล้วก็ใช้ไปในร่างกายของเรานะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตชิมดูก่อนนะคะ ชาเขียวแท้ให้ดูนี่นี่ item ใหม่ที่กำลังจะออกคู่กันนะคะนี่นะคะก็ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะน้ำหนึ่งเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงวันนี้มา pre-order เอ้ยแบบรีวิวให้ดูนะคะมารีวิวให้ดู <laughs> เผื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรนะทำให้ ชิมก่อนว่ารสชาติโอเคไหม ชาเขียว บอกเลยว่า มัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้ำหนึ่งการันตีว่านี่คือมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เหมือนที่เอ่อ เราซื้อจากญี่ปุ่นนะคะตัวนี้เลยนะคะดีใจมากเจอนะคะว่าน้ำหนึ่งตามหานานมากแล้วมันน่าจะมีในเมืองไทยนะที่ผลิตชามัทฉะได้เหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งเจอแล้วนะคะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรนะคะสหกรณ์เกษตรกรที่ปลูกชาเขียวนะคะอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะคะที่ส่งออกต่างประเทศเป็นชาเขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้ำหนึ่งก็ มานะคะก็อันนี้มา test โอเคผ่านละแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะทำเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะคะแพ็กเกจคู่กันออกมาขายนะคะก็จะได้กลางวันเราจะได้กินชาเขียวนะคะกลางคืนเราก็จะได้ดีท็อกซ์สลายพุงนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่ง เน้นใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะมัน ได้ลดน้ำหนักได้ทันทีด่วนนะคะหรือว่าไม่ได้แบบว่าทำให้ซูบผอมแต่ว่าเขาเรียกเนี่ย burn แล้วนะจริงๆทุกวันนี้เหงื่อออกง่ายมากนะขอบอกเลยเพราะว่ากินชาเขียวมันจะช่วยในการ burn แล้วก็ขับไขเขาเรียกว่าดึงดึงไขมันเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นร่างกายเราจะเผาผลาญได้ดีขึ้นใครที่ระบบเผาผลาญพังใครที่ระบบเผาผลาญพังน้ำกินชาเขียวนะคะเดี๋ยวอดใจรอนะคะอีกไม่นานนะคะได้ ดื่มชาเขียวคุณภาพมัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะรสชาติดีมากบอกเลย หืมละมุนมาก ละมุนมากบอกเลยนะละมุนมากนะจริงๆไม่ต้องชงเข้มขนาดนี้ก็ได้ถ้าเรากินทั้งวันเนี่ยหนึ่งช้อนน่ะน้ำหนึ่งเมื่อกี้ใช้หนึ่งช้อนนี้ใช่ไหมคะ หนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชาเนี่ยชงกับน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะดื่มจิบระหว่างวันช่วยให้ร่างกายเราอ่า สุขช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะคะนั่นเองนะ น้ำหนึ่งว่าตอนเนี้ยคนหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะขึ้นนะคะคนหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะขึ้นแล้วก็น้ำหนึ่งเองก็มีความรู้มีภูมิปัญญาในเรื่องของสมุนไพรดังนั้นก็เลยอ่ะมาไหนๆก็ความรู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะรอนะคะอีกไม่กี่วันนะคะสินค้าก็จะออกวางขายในตลาดแล้วนะคะน้ำหนึ่งก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะทำช่อง ไว้สำหรับลงคลิปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยใช้สมุนไพรนะคะโดยใช้ทางเลือกค่ะโดยใช้สมุนไพรเป็นทางเลือกนะคะนี่นะชาเขียวนะคะป้องกันมีสาร antioxidant สูงด้วยทำให้ผิวสวยนะคะเลือดลมเดินดีช่วยในการเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยช่วยอยากช่วยลดความอยากของหวานนะคะนี่นะคะนี่นะคะแล้วก็ทำให้สดชื่นนะคะสำหรับคน กาแฟก็อาจจะทานเป็นตัวชาเขียวตัวเนี้ยเดี๋ยวจะได้เห็นน้ำหนึ่งรีวิวอีกเยอะมากนะคะชาเขียวชาเนี่ยมันดีอย่างเอาไปผสมนมก็ได้รสชาติดีนะผสมกับน้ำผึ้งผสมกับมะนาวนะคะรสชาติดีนะคะเดี๋ยวทำออกมาขายแน่นอนนะคะอันนี้คือ test ได้ test นะคะตอนนี้รีบมา test ไงเขาส่งของมาปั๊บก็รีบมาแบบอวดเพื่อนๆเลยนะ ก็ส่วนชาสมุนไพรดีท็อกนี่ก็ดื่มตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันละนะคะก็ ยังไงดีล่ะก็ดีใจเนาะ ทีนะคะก็ กลับมาบ้านรอบนี้ไม่เสียเปล่านะคะ กลับมาบ้านรอบนี้ไม่เสียเปล่านะคะโอเคนะคะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะก็ใครสนใจก็ ทักมา อ่า pre-order กันได้ก่อนเลยทั้งชาเขียวแล้วก็มัทฉะน่าจะอยู่ที่น้ำหนึ่งจะทำให้ราคาแบบเขาเรียกอะไรอะซื้อแพ็คคู่ได้ไม่แพงเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย